สวัสดีครับผมพบกับผมแมนมีดเดินป่านะครับ วันนี้มีมีดพกจิ๋วมานำเสนอนะครับ นี่ขนาดกำลังน่ารักเลยครับ ความยาว หกจุดห้า นิ้วนะครับ ใบมีด สามจุดห้า นิ้ว ด้ามจับ สาม นิ้วนะครับ ใบมีดสแตนเลส มาพร้อมซองหนังพร้อมตัวล็อกแบบนี้เลยนะครับ ด้ามจับไม้แท้นะครับ ยึดหมุดสองตัวประกบสองด้านนะครับ คั่นด้วยเลสนี่นะครับ ไม้สองสี สันท้ายมีรูร้อยเชือก สันหนาสองมิลนะครับ นี่เล่มเล็กจิ๋วๆพกพาง่ายนะครับ ผู้หญิงก็พกได้นะครับ ป้องกันตัวนี่มาดูความคม เล่มเล็กแต่คมนะครับ จิ๋วแต่แจ๋วนะครับ มาพร้อมซองหนังแบบนี้เลย ราคาเบาๆนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท รวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับ สนใจทักมาได้เลยนะครับ ทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่าง ทางการจัดสั่งซื้อนะครับ ทาง ไลน์ ไอ ดี ไลน์ แมน เอช เค สองหนึ่งเจ็ดหก ทาง Facebook แมนห้วยขวาง หรือเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม สี่ โทรมาแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์กันได้เลยนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท รวมจัดส่งด่วน ได้มีดได้ซองเนี่ยมีตัวกันซองทะลุแถมให้ด้วยนะครับ นี่ไม่ต้องกลัวซองทะลุครับ ซองหนังนะครับ สนใจทักมาได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์ฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวจะนำมีดสวยๆ มาลงทุกวันนะครับ ขอบคุณครับ